มาแล้วครับผม <laughs> c00lkidd ครั้งแรกนะครับผมวันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่ผมจะเล่น c00lkidd นะครับ มา โอเค เราไปหาศัตรูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเราต้องหาผู้เล่นก่อน ตอนนี้ไหนเอ้าหายไปไหนกันหมดอ่ะนี่ มีเด็กส่งพิซซ่าด้วยเราเรียกเด็กส่งพิซซ่าก่อนไหม ตรงนู้นหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มี F เป็นพุ่งชนนะครับผม F เป็นพุ่งชนเนาะ ไม่ใช่ E F E E ต่างหากพุ่งชน เออโดนโดนโดน ตัดไปทีหนึ่ง ตัดไปทีหนึ่ง อ๋อใกล้เกิน โดนโดนโดน เรียบร้อยไปหนึ่ง สวยโอ้โหเพลงมันดังมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าในคลิปจะเป็นยังไงครับ แต่ว่ามันไม่มี skill หาคนหนูทุกคน อย่างนี้แย่เลยนะเนี่ย เราลองไปในนี้ดูโอ้มีหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชม มาดิ เออพุ่งชน ฟัน มันหายตัวเอาเหลือคนเดียวอ๋อมันออกเกมทุกคน เหลือคนเดียว แบบนี้คลิปไปจบไว้ดิเกินไปได้ส่งได้ส่งพิซซ่าก่อน มา โอเค ไหนบ้านหลังนี้ใช่ไหม ไม่โดนไม่โดน เด็กส่งพิซซ่าดักไปแล้ว เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยวิ่งเร็วจังอะ เออโดนโดนหนึ่งหมัดหนึ่งหมัด เฮ้ยแต่ไม่น่าหมดเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะทุกคนมันคือคนธรรมดาใช่ไหมเนี่ย โดนโดนโดน ยี่สิบวิยี่สิบวิ เฮ้ยแรงหมดทุกคนแรงหมด อันนี้มันจูเก่งแล้วมันวิ่งเร็ว เรียบร้อยโอ้โหเกือบแพ้ พุ่งชนโอ้โหเป็นไงล่ะ สวยครับโอ้โหอะไรมันคิดมันเร็วไปเนี่ยอย่างเงี้ย เออเป็นการเล่นครั้งแรกที่มันมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมที่สองกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมมาแล้วสำหรับ c00lkidd นะครับผมโอ้โห มาในเกมที่สองโอ้โห map นี้ซะด้วยนะครับ map อย่างกว้างเลย มา หาทางแอบก่อนครับ เราพอเรียนรู้ skill แต่ละ skill ได้บ้างแล้วนะครับ จากที่เล่นตามเมื่อกี้ไปแต่ว่ามันชนะง่ายไปไงคลิปมันจบเร็ว ไปนี่ก่อนเลยละกัน เด็กส่งพิซซ่ามา โอเคเก็บไปหนึ่งนะครับไอ้นี่ เอ เอฟ เค โอเคเมื่อกี้มันฟาดหน้าผมนะ ตามต่อ ชีวิตตามติดนะครับเด็กมันเค้น ไม่โดนด้วย ไอ้ตัวหนึ่ง ไม่โดน วิ่งเป็นวงกลมหรอ เออเอาดิ มาดิ อ่าสองตัวสองตัววิ่งมาทางเดียวกันแบบนี้สวยเอ้า อีกหนึ่งเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง ตัวที่สองอยู่ทางนู้นครับตัวที่สองอยู่ทางนู้น โดนโดนเจ็บบอกเลยว่าจุก ติดไฟด้วยมามามา หนีไปไหนครับ หนีไปไหนครับชา เชสกี้เอาติดไฟตาย <laughs> โอเคส่งเด็กส่งพิซซ่าไป มาเลยครับพิซซ่าแมนพิซซ่าคุง แต่เราจะหาไอ้พวกอีกหลายหลายตัวเฮ้ยเจอละ โอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้โหเด้งมาตะไกลเลย เล่นยากอยู่เนี่ย ปึ๊บเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าติดไฟติดไฟสวย ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโล่โล่โล่ชนผม ตอนนี้แรงผมหมดว่ะทุกคนผมลืมลืมดูหลอดนะครับ ลืมดูหลอดว่ะ อย่างนู้นอย่างนู้น โอ้มันกันโล่มันกัน จะไปตัวนู้นจะไปตัวนู้นตัวนู้นเจ็บแล้ว ไม่โดน เฮ้ย สวยอีกทีนึง สวยครับ น็อกไปต่อไปตัวโล่ครับผม ส่งเด็กส่งพิซซ่าไปมา สองนาทีครับ ตัวนี้มันบล็อกได้ไว้ทุกคนไม่เคยเจอตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่าไม่โดนครับ ขอลอง skill Q หน่อยแต่แม่งทำอะไร อะไรตัวเดียวครับผมเหลือตัวโล่ครับ มาหนึ่งนาที เฮ้ยผมไม่เคยเจอ Survivor ตัวโล่เลยนะ โดนโดนหนึ่งครับ โดนหนึ่งเมื่อกี้เน็ตเน็ตเน็ตผมกากนิดนึง โอ้ยมันกันมันกันโอ้โหมันต่อยผมสวน โอ้ตันตันยาวเลยทีนี้ โอ้โหไม่ได้โอ้โหสี่สิบวิ กระเด็นมาไกลเกิน <laughs> แย่แล้วทุกคน มันไปไหนแล้วเนี่ย ผมหาไม่เจอเว้ยทุกคนมันวิ่งไปไหนอะ เฮ้ย ตรงนู้นเหรอ เฮ้ยยี่สิบวิทุกคนยี่สิบวิ เฮ้ยมันบล็อก เฮ้ยสามสิบสามสามสามสิบวิสิบวิสิบวิ เฮ้ยมันลูก เฮ้ยห้าวิ โอ้โหไม่โดนโอ้โหแพ้ทุกคน อีกนิดเดียวผมไม่เคยเจอ survivor ตัวนี้อ่ะเวลาเล่น killer อ่ะทุกคนแย่เลยอ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเล่น c00lkidd ครั้งแรกของผมนะถือว่าทำได้ดีหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ